สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีไปยัง FC แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของปอนรถไถครับ วันนี้พามาลงหน้างานอัดเฟืองเหมือนเดิมครับ หลังจากไปนาไฮ่น้อยครับ มาต่อนาไฮ่ใหญ่ แปลงเรียว โอ้ บอกภาษาไทย แปลงเดียวนะครับ 7 ไร่ 7 ไร่นะพี่น้อง ไฮ่เดียวครับ ตอนนี้เพิ่งแล่นได้สองรอบครับ ผ่านไป 46 ก้อนครับ เฟืองก็ถือว่าหนาแน่อยู่ครับ เฟืองงามครับ เหลืองดีครับ นะครับ ขออนุญาตเอาตีนเคลียร์ กะเฟืองหนา ด่วนให้เลยนะครับผม ด่วนฟางหนาครับ รับจบที่ก้อนละ 11 บาทครับ ความยาวเมตร 10 ถึงเมตร 30 ครับ ก่อนสิว่าเมตร 10 ถึงเมตร 30 นะครับ กะแล้วแต่เฟืองหนาบางพี่น้อง ถ้าบางแฮงก็ออกเมตร 10 ตลอดครับ ถ้าเป็นหนาแบบนี้ก็มีเมตร 20 เมตร 30 ปะปนกันไปครับ ตอนนี้เฮาก็ถือว่าหมานแน่นะครับ เวลาเที่ยงนะครับ ตอนนี้ได้ 500 600 ก้อนแล้วนะพี่น้อง ก็ถือว่าไคแน่ครับ มาพ้อนาไฮ่ใหญ่ครับ หลังจากอยู่นาไฮ่น้อยมาหลายมื้อครับ ช่วงแรกๆก็ได้อยู่นาไฮ่น้อยก่อนครับ เพราะว่านาไฮ่ใหญ่เพิ่นบ่ได้เกี่ยวครับ เพิ่นก็ฮอกก็แล้วหว่างอาทิตย์หนึ่ง หว่าง 4-5 มื้อนี่นะครับ เครื่องเฮาก็บ่มีปัญหาหยังนะพี่น้อง 100% ครับ ช่างคมเพิ่นรับประกันให้ สุดยอดครับผม เบิดเสือกไปสี่ห้าสอบแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง นี่ครับ ก็สิดันฟางหนาๆ ยาวๆ ไปเลยนะครับผม ก็บ่ถือว่าหนาเบิดไฮ่นะพี่น้อง มันก็สิมีม้วนบ่งามนำนะครับ คือจั่งซั่น ก็สิมีหญ้าแน่ หม่องใดน้ำบ่ถึงนะครับ ตอนหม่องใดน้ำถึง มันถืกปุ๋ยถืกหยัง มันก็สิได้ฟางที่งาม แล้วก็ข้าวที่งามนะครับ ฟางก็สิบ่ปนกับหญ้าหลายนะครับ นี่ก็อัดไล่สวนต่อจักหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าที่แรกว่าสิอัดกลางออกนอกนะครับ รถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวไล่ได้ก็บ่ฮู้ครับ หมุนกลับไปกลับมาจ้ะครับ ลางเทื่อหม่องนี้ก็แล่นกลับมาพุ้น ลางเทื่อก็แล่นลบมานี่ครับ รถเก่าหาเพิ่น ก็เลยจำเป็นต้องอัดขอบเขาในนะครับ เก็บขวางก่อนแล้วก็อัดขอบเขาในสูตรเก่าครับ เพราะว่ามันอัดไล่ยากพี่น้อง ถ้าสิอัดกลางออกนอกก็สวนต่อคือเก่าครับ นั่นแล้ว ก็เลยอัดขอบเขาในไปเลยครับ แถวนี้เขาก็รถไถก็ส่วนมากอัดขอบเขาในครับ มีแต่ผมนะครับ ส่วนมากอัดกลางออกนอก เอ้า ยาวมึงพี่น้อง ได้เทตะกล้อง ลูกน้องเอกถ่ายให้ กลับมาจากเกี่ยวข้าวแล้วว่าซั่น เลยให้มายาวเครื่องอัดเฟืองซอยครับ เพิ่นก็พอได้ไปคู่กันกับอีกอ้ายผมอีกผู้หนึ่ง เพราะว่าผมก็สิไปลงงานรถไถใหญ่มื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับ ก็สิถ่ายลงให้เบิ่งนำ นี่ก็มีงานเฮ็ดทางเข้ามาครับ เหมาไว้ 12,000 บาท ก็อีกจักมื้อสองมื้อสิไปเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ เคลียร์อัดเฟืองนาไฮ่ใหญ่ออกให้เพิ่นซะก่อนครับ แล้วก็สิไปต่ออีกท่งใหม่ครับ มา เอาได้หลายมุมนะพี่น้อง แถวนี้ก็ดำราคากันแห้งครับปีนี้ปีกายจาก12 บาทปีนี้ลงมาเหลือ11ครับพี่น้อง ปีหน้าไว้สิลงก็ลงครับผมบ่ลงน้ำยืนพื้น11ตลอดครับ เสือกแพงหลายครับ ดันเกียร์ H2 ยาวๆครับ PTO รอบ540ครับแล้วจะเฟื่องหน้าบาง ทานะแล้วก็เขาล่มมันก็ว่าจะขึ้นสิเขาก็ต้องใส่รอบ750เดินเกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์โลซีครับ มาเอา ยืนท้ายอะไร เอาหลายๆมุมเอาหลายๆมุม พี่น้องก็บ่ถือว่าหนาคักนะครับถือว่าแล่นสบายครับ แถวละ7ก้อน5ก้อนนะครับแล้วแต่แถวบางแถวก็หนาบางแถวก็บางครับ แต่ว่าก็บ่ถือว่าหนาโพดถือว่าแล่นรถได้สบายครับเกียร์ H2 อ่ะส้มมุมทั้งล่างครับพี่น้องบ้านนี้อ่ะ เอาเลยครับพี่น้องพอหอมปากหอมคอครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยครับ ย่อยเขาก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับมากับศูนย์มันได้บ่โดนหรอกพี่น้อง ได้ประมาณ 3,000 ก่อนก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ บางขั้นก็ว่า 2,000 ก็แตกใส่เป็นกากบาทแบบนี้ครับแบบใหญ่ครับทุนราคา 3,000 กว่าบาทครับดีกว่าไปซื้อ 20,000 อยู่ศูนย์ แต่ว่าเลี้ยวซ้ายก็ขั้นจำเนี่ยก็อยากดังนิดนึงครับเลี้ยวขวาไม่มีปัญหาครับผม เสื้อกับเบิดพี่น้องให้ตะกล่องไปเอาเสื้อให้มันครับจ่าเอกเขา ก็ เดี๋ยวจังหน่อยไปลงงานรถไถใหญ่ก็สิท้ายลงผลงานให้เมืองใหม่นะพี่น้องช่วงนี้ก็อัดเฟืองไปก่อนครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ